ผู้ชายที่หลอกคนอื่นว่าเป็นนักลงทุนสร้างภาพเป็นผู้ชายที่แสนดี มันไม่มีอะไรดีกว่าผมหรอก คุณควรอยู่ห่างมันเอาไว้
ให้ฉันเป็นคนตัดสินใจเองเถอะ ว่าฉันควรจะอยู่กับใคร และฉันควรจะอยู่ห่างใคร เฮ้ย
ผมไม่ปล่อย
ปล่อยฉันสักทีเถอะแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันได้แล้วพอเหอะแค่รูปใบเดียวอ่ะมันใช้ใส่ร้ายคนอื่นไม่ได้หรอกนะ
แล้วคุณอยากจะได้ภาพเคลื่อนไหวไหม เป็นท่าท่าอย่างเงี้ยคุณชอบไหมผมหามาให้คุณได้นะ
พอพอฉันทีอ่ะ
คุณตั้งสติแล้วฟังผมนะ ไอ้วโรดมมันไม่ใช่คนดี มันจะเอาเงินแม่ผมเนี่ยมาหลอกคุณมาให้ความหวังคุณ แล้วก็ทำอะไรกับคุณก็ได้ ผู้ชายอ่ะอยากได้อะไรคุณก็รู้ ผมอยากได้อะไรผมก็บอกคุณตรงๆ แล้วคุณยังจะไปเชื่อมันอีกเหรอ?